ป้ายแล้วก็รถที่มาโชว์หน้าร้านก็ คลาสสิกมากแล้วครับ เนี่ยสิ่งที่สะดุดตาที่สุดเนี่ย แม่ค้าคนงามนี่แหละเนี่ยทำให้ผมเลือกร้านนี้เลยได้ยินเสียงน้ำ ไหลแบบนี้ก็ ชื่นใจแล้วครับเที่ยววนไปเนี่ยครับตามเส้นทางนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เรามาอยู่กันที่หมู่บ้านปางไฮ ตำบลเทพเสด็จ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่นะครับ คือที่หมู่บ้านปางไฮเนี่ยเขามีจุดเด่นในเรื่องการปลูกกาแฟพันธุ์อาราบิก้า ที่อันดับต้นๆของเมืองไทยนะครับ เพราะว่าเขามี สภาพภูมิอากาศที่อยู่ในป่า ในดอยเนาะที่มีสภาพภูมิอากาศที่ หนาวเย็นเกือบทั้งปีนะครับ แล้วก็ที่นี่ก็จะมีขึ้นชื่อเรื่องไอ้ ร้านกาแฟที่เยอะ เยอะมากๆครับ มีหลายร้านมาก แต่วันนี้ เราจะมารีวิวทดลองแค่ เป็นตัวอย่างให้ดูสัก ร้านสองร้านนะครับเนาะ เดี๋ยวตามมานะครับ เรามาเริ่มจากร้านนี้เลยนะครับ เป็นตัวอย่างแค่เห็นป้ายแล้วก็รถที่มาโชว์หน้าร้านก็ คลาสสิกมากแล้วครับ โซเชียล เดี๋ยวเราลองเข้าไปชิมสั่งกาแฟ ที่ร้านโซชิลกันนะครับ เห็น ตกแต่งร้านได้แนวอาร์ตมาก เนี่ยสิ่งที่สะดุดตาที่สุดเนี่ย แม่ค้าคนงามนี่แหละเนี่ยทำให้ผมเลือกร้านนี้เลย เห็นปะ ผมสั่งลาเต้หนึ่งแก้วครับ เดินไปเอาข้างล่างได้เนาะครับ ที่นี่เขาจะมีโซน อยู่ข้างล่างด้วยนะครับ เป็นลำห้วย เดี๋ยวเราไปชมข้างล่างกันนะ นี่เลย เรียกได้ว่าตกแต่งร้านได้ ยอดเยี่ยมมากเลยครับ ลงมาข้างล่างคุณผู้ชมเห็นไหมครับ มีลำธารไหลผ่าน แล้วก็มุมนั่งเล่น ชิลๆเยี่ยมมากเลยครับ แค่ได้ยินเสียงน้ำ ไหลแบบนี้ก็ ชื่นใจแล้วครับคุณผู้ชม เห็นไหมครับ เหมาะมากๆเลย ถือได้ว่าเป็นอีกร้านหนึ่งที่บรรยากาศ เยี่ยมมากเลยครับคุณผู้ชมเหมาะสำหรับคนที่ไม่เร่งรีบนะครับ ต้องการมาแบบชื่นชมธรรมชาติ มาพักผ่อนอย่างแท้จริงให้คุณผู้ชมได้ซึมซับได้สัมผัสกับเสียงธรรมชาติจริงๆนะครับ เสียงน้ำไหล เป็นลำห้วยที่ไหลผ่าน ข้างหลังร้านนะครับ มีปลาด้วยโอ้ปลาอะไรไม่รู้ครับ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชม ก็ ผมว่าร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะที่ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ ต้องการแบบ ชีวิตสโลว์ไลฟ์เนาะ ต้องการวันที่พักผ่อน อยู่กับสายน้ำ ฟังเสียงธรรมชาติ ที่นี่เขามีบ้านพักด้วยนะครับถ้าสนใจจองบ้านพักอะไรเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวตัวอย่าง ร้านกาแฟแถวไอหมู่บ้านปางไฮนี่อีกสักร้านหนึ่งนะครับเนาะที่จริงมีเยอะมากเลยนะครับ ไปแล้วครับ นี่นะครับเบอร์โทรถ้าใครสนใจติดต่อบ้านพักนะครับ วันนี้ได้เวลาที่เราต้องล่ำลาร้านโซชิลแล้ว ลาแม่ค้าคนงามโอกาสหน้าคงได้มาอีก ไปแล้วนะบ๊ายบาย ตอนนี้เรามาอยู่อีกร้านหนึ่ง รีวิวเป็นตัวอย่างนะครับ ชื่อร้าน พาโล เนี่ยนะครับจุดเด่นของร้านนี้ที่เห็นนะครับ นี่นะครับ เขาจะมีทางเดินเป็นสกายวอล์กอยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันข้างในนะครับ
การก็จะเดียวกันถ้าไปเที่ยวแนวธรรมชาติ
ไหนต้องปิดล็อกเคยไปปิดล็อกอ่ะ
ตอนนี้ทำไม่ หนักกว่าเดิมอีกเพราะเขาบอกเมื่อก่อนมันยังเป็นแค่แบบ
เหมือง กูเคยเข้าไปเหมืองเข้าไปที่จอดข้างนอกก็
นี่ครับเราก็เข้ามาในโซนร้าน ของร้านพาโล
ตอนนี้ยอดแม่งขึ้นกูโดนเสียภาษีก็เหลือ5,000เพราะฐานภาษีกูเยอะอยู่แล้วถูกป่ะเพราะรายได้กูมันก็เหลือ50,000นี่รายได้
จุดเด่นไฮไลท์ของร้าน กาแฟพาลอเนี่ยนะครับ ถ้าผมเอ่ยชื่อ ไม่ถูกต้องก็ขอโทษด้วยนะครับ พอดีภาษาอังกฤษผมแข็งแรงมาก <laughs> จะทำเป็นทางเดินให้เราเดิน เที่ยววนไปเนี่ยครับตามเส้นทางเนี่ยครับ เขาเรียกอะไรสกายวอล์กใช่ไหมครับ สวยงามมากครับ เนี่ยครับคุณผู้ชม ผมชอบมากๆเลยนะครับเขาทำได้ดีมากเลยร้านนี้ ทางเดินให้เราเที่ยวชมจากมุมสูงนะครับ ดีมากๆเลยครับ เห็นไหมครับเราก็เห็นมุม ข้างบนลงไปข้างล่างสวยมากเลยครับคุณผู้ชม หากใครชื่นชอบนะครับ ในบรรยากาศที่ความเป็นธรรมชาติ ความเงียบสงบ นักท่องเที่ยวไม่พลุกพล่านเหมือนไอ้แม่กำปองนะครับ ผมว่าปางไฮเป็นอะไรที่ ลองมาค้นหาลองมา ใช้ชีวิต ในวันที่เรียบง่ายนะครับวันพักผ่อน เนี่ยครับทางเดินเขาจะทำเชื่อมไปถึงต้นไม้ใหญ่ สวยคลาสสิกมากเลยครับ ต้นไม้ต้นนี้ อายุคงหลักร้อยปีนะครับเนาะคุณผู้ชม ใหญ่มากๆเลยสูง เขาเรียกต้นอะไรผมจำชื่อไม่ได้อะ เนี่ยครับคุณผู้ชม นี้เรา ยังไม่ถึงปลายยอดของต้นนี้นะครับเนี่ยสูงมากเลยครับ สันนิษฐาน คาดคะเนเอานะ จากด้านล่างมาถึงตรงนี้ผมว่าไม่ต่ำกว่า ตึก5ชั้นนะครับ ไม่ได้พูดเวอร์นะครับเนี่ย ดูเฉพาะกิ่งนี้เขาดิ เป็นไงบ้างครับ ยกตัวอย่างร้านกาแฟ บ้านปางไฮ ตำบลเทพเสด็จ อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ หากวันหยุดหรือวันพักผ่อนที่ใครต้องการ ความเป็นธรรมชาติความเงียบสงบ หามุมพักผ่อน ก็ บ้านปางไฮเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ผมว่าน่าจะลองมา พักผ่อนมา ใช้ชีวิตแบบ slow life นะครับ ที่นี้เขามีบ้านพักอะไรให้ โฮมสเตย์ให้เราเลือกมากมายนะครับ แต่ผมยกตัวอย่างมาประมาณ2ล้านนะครับมีเยอะมากเลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมไว้ทริปหน้า เรามาดูกันว่าเราจะเจอกันที่ไหน วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ไปแล้ว